สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ตามหา Stickman Sticky Man อ่าซึ่งต้องขอบอกเลยนะว่าไอการตามหา Sticky Man เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หาง่ายเหมือนอย่างแบบไอ้เต้าตัวเล็กหรือหาปากกานะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเป็นตัวแบบว่าหัวกลมๆขีดๆแบบนี้นะครับ เป็นตัวแบนๆแบบนี้อาจจะแบบว่าบางทีเวลามันซ่อนอยู่ตามแบบตามมุมๆหลืบๆอะไรอย่างนี้แบบมันอาจจะหายากเพราะตัวมันเป็นเป็นแบบเนี้ยตัวไม่ขีด ซึ่งในนะวันที่ถ่ายตอนนี้นะครับ Sticky Man หรือ Stick Man นะมีให้หาอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ตัวนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นสารานุกรมของ Stick Man นี่ แต่ว่ามันก็จะมี Stick Man บางตัวที่แบบว่าแบบมีออร่า แล้วก็ไม่ได้เป็นเส้นดำๆแบบว่าธรรมดาธรรมดาก็อาจจะหาง่าย หาไม่ง่ายหรอก <laughs> ดูทรงแล้ว เรามาดูระดับความยากของการหา Sticky Man ดีกว่านะว่ามันมีระดับความยากอะไรบ้าง ก็จะมี Easy Medium Hard Difficult อันนี้ยาก Complex Complex อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นระดับความยากที่แบบซับซ้อนนะฮะ อาจจะแบบเป็นต้อง parkour ยากๆ หรือแบบ puzzle หาโค้ดอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีระดับความยาก Extreme Terrify Unreal Impossible อืมอันนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะตามหาเลยเนี่ย แล้วก็ Horrific นะฮะ ก็ยากจนน่ากลัวเลย ซึ่ง Horrific ในครั้งนี้มีแค่ตัวนี้นะฮะ Void Stick Man นะฮะคำใบ้นะฮะ Fish แล้วก็มีคำในช่องว่างอันนี้ด้วย Horrific ของจริงเลยดูหน้าตาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่า Impossible นะฮะ กริดนะอันนี้น่าจะหายาก Golden Eye Door at Desert อ่าแต่อันนี้เขาก็มีคำใบ้แต่ไม่รู้มันจะเก็บยากเก็บง่ายยังไง โอเค ซึ่งสารานุกรมอันนี้ก็มีอะไรให้ปรับแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญ map นี้นะฮะมีระบบ fast travel ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะ เราสามารถยกย้ายไป map ไหนก็ได้นะฮะ แต่ว่าเราต้องไปพื้นที่ map นั้นก่อน ซึ่งพื้นที่ใน map นี้มีมี ห้า พื้นที่นะฮะ Spawn Island เป็นพื้นที่แรกที่เรามา อะไรไม่พูดว่าทำมึงเสียเวลาแล้วนะฮะ เมื่อเราเข้ามาแบบนี้ครั้งแรกนะฮะ เราก็จะเจอ นี่ อย่าลืมเก็บฉันด้วยนะ ฉันเป็น stickman เริ่มต้นที่ใครๆก็ต่างเก็บได้ปึ๊บ ปิ๊งปอง เราเจอ Sticky Man ธรรมดา เป็น Sticky Man ที่ใครๆก็วาดได้นะฮะ ว่าแต่ทำไมเราถึงใส่ชุดโกโกวาอยู่เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะสำรวจแค่ในโซน Spawn Island ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าดูจากโซนอื่นแล้วแบบว่าน่าจะน่าจะยาว Sticky Man ต่อไปที่เราเจอจะเป็น Sticky Man ตกปลา เอ้ยวันนี้ฉันจงตกปลาไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยเออทำไมแม่น้ำตอนนี้นี่ไม่ค่อยมีปลาเลย เรียบร้อยระดับ easy นะฮะ ใครๆก็เก็บได้ เดี๋ยวมันว่าเรือลำนี้จะพาเราไปที่ทะเลทรายนะเนี่ย นั่นสินะ เพราะตรงนี้มีปุ่มไปทะเลทรายด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งมากวน ฉันกำลังหาทางลงคลิปอยู่ เหมือนผมจะเห็น Sticky Man แถวๆนี้อ่านี่ไงอย่างที่บอกฮะ ด้วยความที่มันตัวแบนๆตัวผอมๆรีบๆไม้ขีดแบบนี้ บางทีเวลามันซ่อนตัวมันอาจจะหายาก ผมว่าเต้าตัวน้อยว่าหายากนะ ตัวมันแบนๆอันนี้น่าจะหายากยิ่งกว่า เพราะว่าตัวมันเป็นแค่เส้น เออฉันกำลังอาบแดดอย่างสบายใจเลย โอ้โห อาบแดดจนหน้าขาวๆเป็นหน้าเริ่มดำแล้วอาบแดดสนุกนะ
Oh my god.
เราไปต่อแหละ แล้วเราก็เจอกิ่งไม้ stick ต่อไปนะตัวนี้มี parkour เราจะต้องหาปุ่มสีเหลืองห้าอันรอบๆเกาะหลักถึงจะเปิดเส้นทางไปหา Sticky Man สุดเหล่ท่อหล่อเท่ที่หน้าตารู้เลยว่าวาดมือแน่นอนแล้วบ่อน้ำนี้ลงได้หรือเปล่าว้าว ลงได้ด้วย และก็มีทางลับด้วยแหละครับท่านผู้ชมอยากรู้ว่าบ่อน้ำนี้จะพาเราไปไหนอืมเป็นเขาวงกตด้วยไม่แน่ในนี้อาจจะมี stickman ที่ซ่อนอยู่สักตัวสองตัวรู้สึกว่าเขาวงกตที่นี่ไม่ซับซ้อนอะไรมากใช่ไหมแล้วอึ๊บ อึ๊บทางนี้เอ๊ะทางนี้รู้สึกไม่ค่อยคุ้นเลย ถ้าเราเดินมาทางนี้ทางนี้เราเจอสีฟ้าเบอร์หกจดไว้ก่อนจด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 โอเคไม่รู้กันว่ามันจะเป็น key อะไรแต่เราก็เจอแล้วสีฟ้าหกแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะอืมกระโดดเข้ามาได้อู้มีทางลึกลับซับซ้อน เฮ้ยอืมฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฉันจำได้ว่าฉันเดินมาเพลินๆแล้วฉันก็ตกบ่อน้ำและฉันก็หลงทางอยู่ในนี้ประมาณห้าวันแล้วปิ๊งปองเป็น Sticky Man ที่สับสนและสงสัยว่าตัวเองตกมาที่บ่อน้ำได้ยังไงโอ้เป็นระดับ medium ด้วยโอเคยังได้อยู่นะฮะยังดีที่เราเจอเจอ medium บ้านนะฮะเจอแต่ easy มันก็จะดูแบบว่าง่ายเกินไปเอาหมดหรือยังเนี่ยความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าไอ้บ่อน้ำนี้เราสำรวจเยอะแล้วอะปึ๊บ ปึ๊บอืมแต่เราขึ้นบ่อน้ำไม่ได้ต้อง warp กลับอย่างเดียวความรู้สึกผมรู้สึกว่าเหมือนเราจะเฮ้ยนี่ไง ฮึบปึ๊บ อืมเจอแล้วปุ่มที่หนึ่งเราต้องหาตั้งห้าปุ่มเนี่ยไม่น่ามีแล้วนะ น่าจะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวเรียกว่าปุ่มเหลืองมีแค่ในบ่อน้ำบ่อเดียวแล้วกันช่างมันเถอะพูดอะไรงงๆแล้วต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยต้องพาครัวหรือเปล่า น่าต้องพาครัวแล้วเราเก็บได้เปล่าตัวนี้อืมถ้านายอยากได้ฉันแล้วก็นายต้องจอยกรุ๊ปพวกเราก่อนนะ พวกเราเป็นแก๊ง stickman โอเคดูเหมือนว่าอันนี้เราจะต้องไปจอยกลุ่มเนาะถึงจะได้ต่อไปอันนี้มีจักรยานมีตลับเมตรอันนี้น่าจะเป็น ห้องเครื่องมืออะไรบางอย่างแล้วเราก็เอ้ย I have ชแลงเอ้ยโอ้เรามีพลังพิเศษด้วยเนี่ยเราสามารถควบคุมชแลงได้หรือชแลงนี้มันมีชีวิตเนี่ยฉันจะตามนายไปจนกว่าจะเจอไม้นี่แน่นอนมันต้องงัดไม้ตรงนี้ห้ามเข้าห้ามเข้าตรงนี้มันอันตรายนะรู้เปล่าปึ๊บ อืมโอเคเขาบอกว่าที่ไหนอันตรายที่นั่นต้องมีของดี ว้าวเรามาเจอ biome ใหม่เฉยเลยไหนๆก็มา biome อ๋อนี่ไง ตรงนี้นี่เองที่ใส่รหัสก็คือเราต้องไปตามหาสีใช่ไหมตรงไหนมีสีมันจะมีเบอร์บอกอยู่แล้วเราก็เจอคนงานขุดเหมืองเอ้ยฉันทำ pickaxe หายไปตั้งหกอันแน่ได้ช่วยหาหน่อยได้ไหมโอ้ทำหายตั้งหกอันเลยเหรอเนี่ย แต่ว่า เราขอกลับไปเกาะหลักก่อนละกันเรายังเก็บที่เกาะหลักไม่ครบเลยเดี๋ยวค่อยมาช่วยนายละกันอืมหนังสือเล่มนี้น่าสนใจดีเนี่ยอ่านหน่อยไอ้นี่จะเป็น stickman เด็กเนิร์ดว้าว stickman เด็กเนิร์ดอ่านหนังสือเยอะๆนะไหนจะได้ฉลาดยังไงล่ะแต่ถ้าอ่านเยอะไปเนี่ยอาจจะเบื่อได้ก็ถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนก็อาจจะอาจจะไม่เบื่อแล้วก็ตรงนี้เอ้ยอืมฉันปีนฉันปีนอันนี้จะเป็นแบบหนังสือนะแล้วเราก็เจอเจอปุ่มด้วยอ่ะแต่เราจะทำยังไงกับปุ่มตรงนี้เนี่ยมันช่างกดยาก ฮึบเอ้ยเอากดได้เฉยเลยอ๋อช่วยด้วยร้อนฉันร้อนเหลือเกินเอ้ยเดี๋ยวฉันรีบช่วยนายเองเออเป็น stickman ร้อนแรงระดับความยาก medium ด้วย medium ตรงไหนเนี่ยทำหาเจอง่ายจังผมสงสัยว่ามาตรฐาน medium ของการตามหา stickman นี่มันเป็นยังไงเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนหาง่ายมีหนังสือเต็มเลยเนี่ยหนึ่งเดียวสู่เอ่อนับไม่ถ้วนมีหนังสือมากมายให้เราให้เราอ่านนะแต่เราอ่านไม่ได้หมดยังฮะสำหรับ stickman ที่นี่ทำไมมันถึงมีก้อนหินอยู่บนชั้นหนังสือด้วยแล้วถ้าเราเดินไป ไม่มีอะไรนะฮะเป็นหินธรรมดาปึ๊บแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีพาครัวอะไรบางอย่างปึ๊บอ่านี่ไงตรงนี้มีพาครัวจริงด้วยแล้วไงต่อเราจะกระโดด ตรงนั้นได้หรือเปล่าอุ้ยได้ด้วยโอเคนี่จะต้องเป็น stickman ระดับยากแน่นอนเพราะมันเป็นพาครัวพาครัวไม้ส้มเอ้ยเอากระโดดโอเคกระโดดได้แล้วก็ ฮึบปึ๊บโอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ยไปตรงนี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราเห็นเห็นเห็นอะไรบางอย่างด้วยเดี๋ยวเรามาปีนใหม่นะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนอืมตรงนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มี มีเขาเรียกคล้ายๆ clock circle แต่มันเป็นสัญลักษณ์ Sticky Man พร้อมกับมีตัวอักษรหลากสีหาทางเรียงลำดับแล้วก็ทำอะไรสักอย่างกับโค้ดอันนี้มันอาจจะต้องใช้หลาย step หน่อยนะเขาบอกว่าคำใบ้อืม Wikipedia I need to solve this void ถ้าเกิดว่าเราได้โค้ดแล้วให้เราพิมพ์ slash e แล้วก็ตามด้วยโค้ดที่เราได้มันดูยุ่งยากจังแฮะตรงนี้ snow ปึ๊บ โอ้โห พอมาที่ใหม่บรรยากาศก็เปลี่ยนใหม่เลยแฮะถือว่าดีเนี่ยอย่างน้อยบรรยากาศก็จะแบบไม่แบบซ้ำจำเจเอ้ยมี stickman แช่แข็งอยู่เออหนาวหนาวเหลือเกินเออทำไมที่นี่มันหนาวอย่างนี้เนี่ยก็ที่นี่เป็นดินแดนหิมะไงล่ะมันเลยหนาวแล้วไงตกไปในน้ำด้วยแข็งเลยปึ๊บปิ๊งปอง stickman แช่แข็งถ้าเอาไปเวฟน่าจะอร่อย stickman กินไม่ได้เราอยากจะกดปุ่มให้ได้ห้าปุ่ม อืมบ่อน้ำตรงนี้มีมีปุ่มด้วยนี่ไง ปึ๊บเจอปุ่มที่สามแล้วนะฮะอีกเพียงแค่สองปุ่มเท่านั้นนะฮะเราก็จะสามารถไปเก็บ stickman ตรงนั้นได้แต่ตรงนี้มี Visit Milestone อุ้ยนี่เป็น stickman นะฉลองคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้ หนึ่งพัน คน เก็บ นี่ได้ฟรีๆอันนี้ก็ฉลองคนเข้ามาชมเกมนี้หมื่นคนเก็บ อืมต่อไปอันนี้ก็ฉลองครบรอบคนเข้ามาชม หนึ่งแสน คนเก็บแล้วก็หนึ่งล้านคนอื ม map นี้นี่มีคนเขาชมเป็นล้านเลยเหรอเนี่ยหนึ่งอ่าเราเจอโค้ดและสีแดงหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเราออก map แล้วเนี่ยมันจะยังเป็นโค้ดตัวเดิมอยู่ไหมเรียบร้อยต่อไปตรงนี้มีบ้านสุนัขวับ วับอืมอันนี้เป็น stickman doggo นะฮะเป็นหมาแบบ stickman นะฮะเขาบอกว่าเขาจะให้ตัวเขาหรือให้เหรียญเนี่ยโดยการที่เราจะต้องให้อาหารเขาสามมื้อก่อนนะฮะ There is treat in snow spawn อ๋อ นี่ไงสถานที่ที่เราจะต้องไป น่าจะไปหาของกินหรือไปหาตัวเขาอะไรประมาณเนี้ยโอเค แล้วตรงนี้มี ว้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ biome ใหม่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ก็อยู่เกาะหลักเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้เป็น parkour อืม โอเค ไม่น่ายากเท่าไหร่ตรงนี้ น่าจะสบายๆ ไม่ยากฮึบ เย้ ได้แล้วเป็นโอ้ Sandy Stickman นะฮะ เป็น stickman ที่กำลังก่อปราสาททราย แล้วว่าแต่ที่นี่ยังมี stickman อื่นอีกไหมฮะ อืม ฉันไม่รู้อ่ะ นายลองเดินหาดูนะ ตรงนี้เข้าได้เข้าไม่ได้แฮะ น้ำตกตรงนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้ กลับดีกว่า อ๋อ นี่ไง มีโจรสลัดอยู่ในเรือลำนี้ แต่เราจะเข้าไปได้ยังไงอันนี้ไม่รู้ ตรงนี้ปีนหลังคาได้นะฮะ ปล่องไฟต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน โดดไปแล้วนะ โว้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเหมือนเราจะต้องเหยียบก้อนเมฆได้โดยการเด้ง เอ้ยปล่องไฟมันรูมันเล็กหรือเราตัวอ้วนเนี่ยปึ๊บโอเค หวัดดีโอ้ก้อนเมฆมันนุ่มฟูจังเลย ใช่นุ่มฟูว่าแต่นายมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย ฉันก็โดดปล่องไฟมาเหมือนกับนายนั่นแหละ ฉันหวังว่าก้อนเมฆนี้คงจะไม่มีไม่มี sticky man ตัวอื่น แล้วนะ ฉันไม่อยากมาที่นี่หลายรอบ เฮ้ย เอ้ยไม่เนียน อืมเห็นพอดีเลย นี่คือ sticky man ที่เรงสีไม่สิ มันต้องเป็น sticky man ที่ถูกวาดไว้หลังป้ายนี้ เอาเป็นว่าเราเจอนายแล้วโซนต่อไปนะที่เราจะไปก็คือตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ้าวตรงนี้ต้องต้อง obby ขึ้นไป แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้มีไหม stickman ไม่มาไม่มี โอเค หินเหินมีไหมไม่มี ปึ๊บ ฟึบเฮ้ยหลังน้ำตกนี้มันจะมันจะปีนได้ เอ้ยโอ้นี่ stickman เหรอเนี่ย นายเหมือนก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลายมากกว่าเนี่ย นี่อ๋อ water stickman ไม่เหมือน water เท่าไหร่นะ เหมือนนายเป็นน้ำแข็งที่กำลังละลายเลย แล้วก็มีรหัสเป็นเขียวเจ็ดหวังว่าเข้ามาใหม่รหัสคงจะไม่เปลี่ยนนะ เพราะถ้าเปลี่ยนเราก็ต้องมาหาใหม่ ซึ่งเราก็จะพอจำได้อยู่ โอเคเรายังเหลือปุ่มที่ต้องหาอีก สองปุ่มสุดท้าย มันจะต้องมีปุ่มซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ถ้าเราโดดลงทะเลได้ไหม โอ้โดดลงทะเลไม่ได้ด้วยไหนๆก็ไหนแล้วเราขออนุญาตมา parkour เล่น obby ตรงนี้ซะหน่อยเออเออโอเคปีนได้แล้วฮึบแล้วก็ตรงนี้อ่ะแล้วก็ไปไงต่อเนี่ยอืมจะเหมือนเขาจะพยายามกระโดดขึ้นข้างบนฮึบไม่ได้แฮะเธอมันมันดูไปไปยากฮึบฮึบเฮ้ยไม่ได้ไปยังไงเนี่ยตรงนี้เนี่ย parkour ตรงนี้มันชักจะเริ่มยากแล้วเนี่ยไม่แน่นะปุ่มสีเหลืองที่เรากำลังตามหาอยู่เขากำลังจะกำลังส่อง YouTube อยู่ก็เป็นได้ฮึบฮึบมันปีนได้เหรอตรงนี้เนี่ย ฮึบ ตรงนี้ก็กระโดดยากด้วยเออไปยังไงเนี่ยตรงนี้หลังคาตรงนี้มีอะไรไหมเฮ้ย อ้าว อันนี้อะไรเนี่ยเป็น Sticky Man ที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่โอเคเอ้ยเป็น Sticky Man ที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อ๋อโอเคก็เข้าใจได้เข้าใจอะไรไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเอ้าปึ๊บอ่าเจออีกปุ่มหนึ่งพอดีเลยปุ่มสุดท้ายแล้วประกาศประกาศมี Sticky Man ตัวหนึ่งหายไปถ้าใครเจอเขาแล้วก็ฉันจะให้เหรียญรางวัลอ๋อเก็บไม่ได้ฮะเราคงต้องไปตามหา Stickman ที่หายไปหรือนั่นคือ Sticky Man ที่หายไปไม่น่าใช่เพราะถ้าหายไปไม่น่าจะเห็นขนาดนั้น ปึ๊บเฮ้ยเอ้าเฮ้ยฉันอุตส่าห์ซ่อนตัวไหนเจอได้ยังไงเนี่ยเราเจอนายโดยบังเอิญเพียงแค่เดินผ่านพุ่มเราก็เจอนายแบบแบบบังเอิญเหลือปุ่มสุดท้ายแล้วว่าเราต้องหาเจอให้ได้ เราต้องหาเจอให้ได้อ่าแหละเหลือคีย์ปุ่มสีเหลืองสุดท้ายอยู่ไหนกันนะต้องหาให้เจอให้ได้จะว่าไป part นี้เราหา Sticky Man ไปได้เอาโหเราหาไปได้สิบแปดตัวเลยเหรอเนี่ยเออนายหนอนหนังสือนายเห็นปุ่มเหลืองๆไหมอืมฉันไม่เห็นน่ะฉันอยู่แต่ในห้องสมุดอ่ะฉันคงบอกนายไม่ได้หรอกอืมนั่นสินะนายอ่านแต่หนังสือนี่น่ะนายคงจะไม่รู้ใช่ไหมว่าปุ่มสีเหลืองสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ยเดิมเอ้ย อ้าวเจอแล้วอ้าวอยู่ตรงนี้นี่เองอ่าครบแล้วเออปุ่มสุดท้ายอยู่ในห้องเก็บของนี่เองโอ้ยไอเราก็คิดว่าอยู่ซะลึกอะไรซับซ้อนเออดีแล้วถ้าซับซ้อนไปกว่านี้เดี๋ยวปวดหัวเอาละ Sticky Man ที่อยู่ตรงนั้นในสุดเราก็จะได้ไปรับตัวนายแล้วเอชเอชเอชนี่แน่นี่แน่แล้วก็เก็บ เยี่ยมโอ้โห complex เป็น stickman ระดับที่ซับซ้อนนะฮะโอเคก็ดูจากทรงแล้วก็ซับซ้อนนะเพราะต้องไปหาปุ่มซึ่งจริงๆปุ่มไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นหรือเราแค่ดวงดีบังเอิญเจอว่าดูเหมือนว่า spawn นี่จริงยังมี stickman ให้หาอีก อีกเยอะเลยเนี่ยโอเคไหนๆก็สิบเก้าแล้วเดี๋ยวเราไปหาตัวที่ยี่สิบเลยละกันนะรู้สึกว่าตัวที่ยี่สิบ ตัวที่ยี่สิบแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราจะเก็บกันใน part นี้นะฮะให้เรากลับมาตรง Clock Circle ปริศนาตรงนี้ก่อนนะฮะดูเหมือนว่าตัวที่ยี่สิบ จะอยู่ตรง นี้นะฮะนี่ตัวนี้มีรูอะไรบางอย่างด้วยอะไรนะฮึบเอ้ย อืม เป็นรูที่ดูท่าทางจะเข้ายากนะเนี่ยแต่ต้องเข้าได้สินะตัวที่ยี่สิบอันนี้ ฮึบลำบากวันนี้อ๊บ ลำบากวันนี้สบายวันหน้าอย่างน้อยถ้าเราเข้ารูนั้นได้เราจะต้องเข้ารูนั้นอีกหลายรอบอือมีคนพยายามจะเข้าฮึบปึ๊บ เราจะไม่ยอมแพ้ต้องเข้ารูนั้นให้ได้ฮึบยึบเออได้แล้วอ้าวเออฉันเป็น sticky man แสนเศร้า โอ้น่าสงสารโอ้ระดับ medium ด้วยแต่ตอนกระโดดนี่ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคครบยี่สิบตัวแล้วนะฮะสำหรับใน part นี้โอเคสำหรับการตามหา stickman ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมมาหาต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเปลี่ยนชุดก่อนแล้วนะฮะเราไม่อยากใส่ชุดโกโกวาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะฮะบ๊ายบาย